โอ้ย ควันแตกแล้วผู้ชม โอ้ย วู้ นี่ โอ้ ว้า ดุ ดุ โหดเกิน บอกว่าเที่ยวสุดท้ายครับ ก่อนที่จะเลิกงานสำหรับวันนี้ ต้อนรับนะฮะ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพมนิต โอ้ ดินหลงล้วนๆ ตักโดยดิวิลอนครับ พื้นที่ถือว่าท้าทายครับ แต่ก็ไม่เกินขีดความสามารถครับ ของสมรรถนะตัวรถ ไม่งั้น ชื่อนี้คงไม่ได้มาง่ายครับ ราชาบ่อดิน อย่าเพิ่งสิ้นลายซะล่ะ ชมไปเยอะฮะ ถ้าภาษาอีสานเขาบอกว่าสายย่องขาดมานะ ย่องคักหลาย แต่ที่สุดแล้วครับ ไบโอพลังไทย ใช้เวลาไม่นานผู้ชม ในการขุดลอกอ่าง เป้าหมายบอกว่าให้เสร็จก่อนปีใหม่ ทำได้แน่นอนฮะ 85% ละ กับเวลาที่เหลืออีกก็ราวประมาณสัก 7-8 วัน รถขุดที่เลือกใช้ก็มีของดิบิลอน แล้วก็โกเบ ซานี่ คันแรกครับผู้ชม ที่หลงทรงบ่อดิน มา เสียงแตรมาแล้วครับ เป็นยังไงมาเนี่ยลูกพี่ ไหวบ่ ไหวบ่ โอ้ย เอา เอา แหม่ สบาย สบาย <laughs> โหดจัด มาลัดลง ยังมีด่านสองก๊อกสองผู้ชม ยังไม่จบ รอดูความแรง ที่บอกว่าแรงนี่ไม่ได้มาแต่งอะไรมากมายนะฮะ เครื่องช้า เกียร์มันได้ครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยนะ ราชาบ่อดินเนี่ยฮะ ยังยกให้เขาอยู่ ไปดูพระเอกคันหนึ่ง เขาบอกว่าตัวเนี้ยห้าวเป้งเลยในทีม รถร่วมครับ โดยช่างยนต์ อยากได้ความแรงแบบนี้ ติดต่อแกได้ครับ เดี๋ยวลองคอมเมนต์มา ผมประสานงานให้ เป็นช่างฮะ modify ปั๊มเทอร์โบ ซ่อมเครื่องยนต์ นี่ว่างเว้นจากงานซ่อมฮะเอารถมาวิ่งร่วม แต่ว่าทรงนี้นี่กินขาดเลย โอ้ยเขามี user มาดันทางก่อนแล้วเนี่ย ไม่งั้นนี่ได้ชมของดีผู้ชม แม่ มีตัวช่วยมีตัวช่วย นี่แหละครับในทีมฮะก็มามีครบ ก็เลยกล้าครับ กล้าที่จะจัด ช็อตแบบพิสดารหน่อย หนาวแล้วครับ2 วัน 3 วันแล้ว อากาศนี่สุดยอด ซ้ายทีขวาที แม่มีแถมฮะ จับตาดู โอ้ยควันแตกแล้วผู้ชม โอ้ยวู้ นี่โอ้ ว้า ดุดุ โหดเกิน เอา อุ้ยเอา ที่แกบอกว่าถ้าสับโดดได้เนี่ยโดดไปแล้วนะ เธอสุดท้ายประจำบ่อไหม ยังเหลืออีกคันสองคันครับ นี่เป็นไงล่ะคราวนี้ ไป